ค่ะพี่น้องปอกปลายโซโคโซคนค่ะพอๆกับหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ออกทงออกท่ายามมือแรงจ้า โอ้พี่น้องเขาเขียวงามขนาดค่ะ ผู้บ่าวใส่ปุ๋ยรอบสองไปละค่ะวังมือสองมือวังหันค่ะพี่น้อง หลังจากฝนเศร้าตกเนาะค่ะกะ ทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ยเละตุ่มเปะค่ะ เพราะว่าฝนตกเป็นอาทิตย์เนาะค่ะพี่น้องวังหันนะ แต่ว่าอัน ว่าเป็นมือขึ้นก็ยังมือขึ้นก่อนยังลอยๆมาอยู่จ้ะพี่น้อง พี่น่ะว่าสิพาพี่น้องมาเล่นน้ำหนองงัวๆพอกับลูกเพิ่นเฮ็ดหยังกันพี่น้อง เบิ่งกันดู มันหยังเกาะ เออ โอ้ย คือมาแหล่มาดำแถแนมก็บ่เห็น เฮ็ดหยังกัน ฮะ ฮะ โอ้ โอ้ เขาป้อนหยังหนอพ่อนพ่อนพ่อน ฮะ น้องเห็น น้องเห็นพ่อให้หยังกินหยัง เขาอ้อยตัวตี เออ เออเรียกมือเขาอยู่รวบรวบให้เขาจับแล้วแต่เออ
โอ้ยอันนี้ก็ได้
นั่น แม่กินเบิดก่อนลูกบ่ได้กินค่ะ เอาเอา เอาเอา เอา เศร้าตื่นหรอบ่หมอ หื <laughs> อ่ะ กินมือทางนี้มันกระโดดมันมีหยังอยู่บ่นี่อ่ะ ยายป้าเปล่าเร็วๆมีอะไรหรือเปล่ามาจิ้มดูจี้มาจิ้มดูจี้มันมีอะไรไหม เออ เมื่อเออคืออยู่ท้ายศูนย์น่ะบ่เห็นหยังดอก มาจิ้มดูจี้ตึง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 โอ้จับกันได้แล้วตึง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 มา อ่ะพี่น้อง ออกทงออกท่ามือนี่พุ่นขีตะเวนกำลังตกดินงามงามตัวพี่น้องพุ่น โอ้ยงามคือหยังนี่ พาพี่น้องมาเล่นน้ำหนองงัวค่ะหลังจากที่ ฝนเศร้าตกนะคะเพราะแต่เห็นแดดมือนี่เป็นอีลีอีล้อกระดอกกระเดียค่ะพี่น้องค่ะแดดทั้งวันเลยมือนี่ ออกทงออกท่าพาพี่น้องมาเล่นน้ำหนองงัวจ้า นี่ รอรอกับกินหญ้าจักพอได้หญ้ายังมาตอนมือนี่ เมืองส่งคือซีเมนแพงโกลาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ไฟกำลังติดค่ะพี่น้องพูนโซลาร์เซลล์ค่ะ วันสี่ดวงเลย ต้องติดไว้ค่ะพี่น้องมันแนมบ่เห็นหงเนาะพี่น้องเนาะ อันอยู่เถียงกะใส่โซลาร์เซลล์อันนึงอยู่นี่กะใส่โซลาร์เซลล์อันนึงต้นนี้ซื้อมาแบบ แยกนะคะแต่ว่าตัวอยู่มอง มองที่พักเฮาเฮากะ ติดแผงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฝนเด้ หญ้าเพิ่นก็ได้ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเต็มรถพุ่นละ โอ้ ออกทงออกทา มาเล่นทงส่วนตัวพี่น้องบรรยากาศดีกระดอจ้ามาเล่นน้ำหนองงัว ส้มหนองเหียนกินยากันนะเหียน ไอเหียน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  ไอเหียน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  ไอเหียนเหียนเหียนบ่ได้เล่นน้ำเหียนโดน โดนแล้วไม่ได้เล่นกับเหียนเหียนแซ่บบ่ เออเหียนก็ใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง นี่กับแม่เพิ่นค่ะจักสิปอนหัวไปใส่ดอก หลักฐานหลังจากฝนตกค่ะพี่น้องจืนจื้อไปเล็กน้อยค่ะผุนถึงปานกลาง นะเหียนนะ นะเหียนนะ นะเหียนนะเหียนนะเหียนนะ ตึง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 หืม มืดแล้วค่ะพี่น้องขออนุญาตเปิดแฟลชนะคะ เหียนมาเร็ว เนี่ยบ่เห็นน้องๆค่ะท้าสั่นคนเดียว อ่ะอ่ะ หน่อยบ่ได้เลยน้ำดนค่ะ โอ้ รวยคือมาซองอยู่ผลคือบ่กินเนาะ รวยเอ้ย รวยคือบ่กิน ถุงทองก็กินค่ะ แซ่บบ่ได้หญ้าเต็มห้างค่ะห้างไผห้างมัน ไปไปหาน้องรวยเบิ่งก่อนดูค่ะพี่น้อง รวย รวย รวยเอ้ย รวยเอ้ย เอาแม่ ยังคือบ่กินพุ่นน่ะหญ้าเต็มห้างอยู่พี่น้องไปยืนเบิ่งหมู่กินเสยอยู่ เอ้ยบ่สร้างว่าแถพาพี่น้องอ้อมคอกงัวก่อน ย่างอ้อมอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งน้องๆเนาะ รวย รวย ไปจอบเบิ่งน้องกับแม่กินอยู่หันเจ้าของซะสิได้กินจักเที่ย เขาน้ำสามปลากะหลังจากถือฝนเพิ่นก็ยืดได้พี่น้องเพิ่นก็งามเนาะ กำลังยืดหนีหนีหญ้าอีกรอบนึงค่ะเพราะว่าอัน ฝนตก ฝนตกน้ำท่วมเลยเฮ้พี่น้อง น้ำท่วมคันแทเลย หมุนก่อน อ้าวขอคือเป็นแนวนี้เนาะ ขอคือเป็นแนวนี้ โอ้ยหมดเต็มตีนเลย จะเอะเห็นโอ้ย จะเอะเห็น เห็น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  เห็น สีย่างไปใส่เบื้องแน่ผีแม่โดดจุนกินอยู่จวดจวดอยู่ มากินน้ำเขาไว้ ยานหนูเล็กบ่ได้เล่นน้ำกันโดนค่ะพี่น้องคน หลังจากตั้งแต่ขี่กับว่าได้จับกันจักเทือดอกมิตรพอเพิ่นว่าออยเอา ผลยังเตือนอยู่คือเก่าค่ะ ออกทงออกท่ามื้อนี้น้ำท่าก็ยังหลายอยู่เด้อจ้า พุ่นสิพาพี่น้องมาส้มน้ำ ล้นคันแท้ค่ะพี่น้องพุ่น ล้นอีหลีกระดอกกระเดีย เขาก็กำลังงามค่ะเพิ่นก็ซัดขึ้นได้อพี่น้อง เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นใส่ปุ๋ยไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฟังข้างก็เคี้ยวขจีเลยจ้ะ โอ้ คำมายุ่งหลายค่ะพี่น้องค่ะ ผู้บ่าวก็ทำการ ทำการไล่ยุ่งให้ลูกๆเพิ่นค่ะ โดยการอ่าสมัยโบราณค่ะพี่น้อง ยังใส่แบบเก่าอยู่จุดขี้เหงื่อค่ะพี่น้องต่างทำความสะอาดอันบริเวณไปนำค่ะ นี่ก็ใส่ควันไล่ยุงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวเพิ่นก็สิอันหลังเลิกงานเพิ่นก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของเพิ่นก็คือมาหาน้องงัวค่ะ มื้อนี้บ่ทันได้ส่วนเพิ่นว่าใส่เบ็ดไว้ บรรยากาศคือเป็นซีดีดีอยู่เป็นตะยามเบ็ดดีอยู่มื้อแลง บ่ทันได้คุยกันเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วซะก่อนจังคุยกับเพิ่น ให้เพิ่นเฮ็ดไปซะก่อนหนูเลยก็ฝากตอนนำบรรยากาศทงไฮ่ทงหน้ายามมื้อแลงค่ะบรรยากาศดีๆหลัง พระอาทิตย์กำลังจะตกดินจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้องแต่ว่าอีเกิ้งขึ้นแล้วเด้พี่น้องพี่อะเดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ นี่อีเกิ้งขึ้นแล้วค่ะ พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว งามงามตัว กำลังขึ้นค่ะ ทางนี้ก็เป็นอันอีหยังก็ล่ะ ดวงอาทิตย์ขีตะเวนกำลังสิตกดินค่ะ นกกาก็กำลังกลับค้อนค่ะ อัน คนเฮากะ ประชากรก็กำลังเขาบ้านเขาซ่องค่ะพี่น้องไปหาแตงอยากแตงกินเนาะพักผ่อนค่ะเป็นเวลาพักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะฝากตอนพี่น้องด้วยบรรยากาศท้องไห้ท้องนากับน้องง่วงๆค่ะเขางามๆจังสี่ล่ะค่ะฝากตอนพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนากับผู้บ่าวคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นน้ำน้องง่วงๆพุ่นเพิ่นยังจอบลูกเพิ่นอยู่เด้อจ้ะ มาเล่นน้ำลูกเพิ่นเพิ่นสิอ้อยกันอยากจับกันได้นะพี่น้องเพราะว่าอันหนูเห็นนี่ เพิ่นสิตื่นตื่นคนเนาะค่ะตั้งแต่เอามานี่จับกันบ่ทันใดปานใดนะคะ เพิ่นก็เลยต้องหาวิธีอ้อยค่ะพี่น้องค่ะฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ก่อนค่ะคลิปนี้นะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพร้อมบรรยากาศสวยๆของทงให้ทงหาหมดแรงกันสิละค่ะสวัสดีค่ะ